ยอมแพ้ไม่ใช่เรื่องน่าอาย ยอมแพ้บางทีก็ชนะ
ได้ งั้น
ซาชิบหายใต้หงดักช่องช้างเย็ด ผมไปดูนี่มาเว้ย The Conference Netflix อันดับสอง ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่การันตีว่ามันจะดีโด่อะไรทั้งนั้นเนี่ยก็กดเข้าไป ก็ปรากฏว่ามันก็อย่างที่คิดเนี่ย คือคุณดูแค่หน้าปกอะครับ มันก็คงจะเป็นหนังแบบ slasher ไล่ฆ่ากันกลางป่าเลือดสาด ขวานมาเลื่อยมีหัวขาดสะบั้นเลือดทะลักเต็มหน้าจอร้อง มันก็เป็นอย่างนั้นแหละครับ ตามแบบฉบับหนัง slasher ทั่วไปเลย แต่จุดหนึ่งที่ The Conference มันทำได้น่าสนใจกว่าเรื่องอื่นๆเนี่ย มันคือมันจะใช้คำว่าอะไรดีวะ มันคือกมลสันดานของตัวละครนะครับ ยกตัวอย่างนะ อย่างอ่าไอเนี่ยสันดานนั่นคืออวดดี กดขี่ทำทุกอย่างเพื่อตัวเอง หน้าฮีด้วย หรือว่าจะเป็นแม่สาวคนนี้ครับ สาวรุ่นใหม่ ใจใฝ่คุณธรรม ไอ้ด้อมส้มแน่เลยเนี่ย หรือจะเป็นเอ่อคุณป้าเอ่อ baby boomer มั้ง ที่จะไม่ชอบความเปลี่ยนแปลง แล้วก็มือไม่พายเอาตีนลาน้ำ เนี่ย คือ คือมันจะประมาณนี้ มันคือจะเอาคนในแต่ละบุคลิกที่มันไม่เหมือนกันเนี่ย เอามารวมกัน แล้วให้มันเจอความชิบหายด้วยกัน อย่างนั้นน่ะ เออ มันก็เลยค่อนข้างที่จะน่าสนใจว่าคนประเภทแบบนี้มันจะรับมือปัญหาได้ยังไง และคนประเภทแบบนี้กับคนประเภทอีกแบบนึงเนี่ย มันจะอยู่ด้วยกันได้ไหม ซึ่งผมบอกเลยว่ามันอาจจะมองในมุมความเป็นจริงไม่ได้ แต่มันก็ยังพอคิดอะไรต่อได้อะมันไม่ make sense อยู่แล้วอะพูดงี้แล้วกัน แล้วถ้าพร้อมแล้วนะครับ เราไปเข้าป่าความหลากหลายเจนความคิดแดนอิสระ Free Speech กันเลยดีกว่า
ว่าไงเพื่อนเพื่อน
ไอ้เราลือก็อุตส่าห์ลงทุนแต่งตัวมาโชว์ให้ดู เพื่อความบันเทิง
จุดเริ่มต้นของความชิบหายนะครับ ก็เริ่มต้นจากการที่มีกลุ่มแก๊งข้าราชการเทศบาลท้องถิ่นของเมืองเมืองหนึ่งเขาไปพักร้อนกัน โดยเขาให้เหตุผลว่ามันเป็นการพักร้อนแบบบำบัดทุกข์บำรุงสุข กระชับความสัมพันธ์ไมตรีควบคู่ไปกับการทำงานแบบเอ่อ work and travel แน่นอนว่ามันพูดแบบนี้มันไม่ work หรอก แล้วมันก็ไม่สัมพันธ์ไมตรีกันด้วย เขาก็ไปกัน เหมือนเป็น บ้านพักตากอากาศกลางป่าเขาทำเลยอดฮิตของ ทุกๆเรื่องราวการฆาตกรรมหมู่สยองขวัญก็ไปกัน จากนั้นก็มีการประชุมกัน เหมือนกับว่าไอ้เทศบาลแห่งนี้เขาจะลงทุนกับห้างสรรพสินค้าประจำเทศบาลก็คือห้างอะแหละ จุดประสงค์ก็คือเพื่อมุ่งหวังให้เกิดการหมุนเวียนพายุกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่มิใช่การหยอดน้ำข้าวต้ม ซึ่งฟังดูมันก็ปกติถูกปะ แต่ปรากฏว่า เบื้องลึกเบื้องหลังของโปรเจกต์นี้นะครับ มันมีไอ้ชั่วบางตัวในทีมเนี่ยมันแอบไปทำสัญญาโดยการไปเวนยึดที่ดินบริเวณที่จะสร้างห้างเนี่ยมันไปเวนที่ดินของชาวบ้านมาแบบดื้อๆโดยที่ไม่ชดใช้ไม่ได้ซื้อมาเลยไปเอาของเขามาดื้อๆซึ่งหนึ่งในเคสที่ไปเอาของเขามาเนี่ยมันทำให้เจ้าของที่ดินแปลงนั้นน่ะเขาเครียดจนฆ่าตัวตายหนำซ้ำครับไอ้ที่ว่าโปรเจกต์จะกระตงกระตุ้นพายุหมุนเศรษฐกิจอะไรพวกเนี้ย แม่งก็โม้มันไม่มีคือมันไม่มีใครมาลงร้านด้วยซ้ำมันก็จะสร้างห้างเอาหน้ากันเฉยๆมันก็เลยเป็นจุดประเด็นเคลือบแคลงใจของทีมข้าราชการตำบลอำเภอท้องถิ่นกูเอาแม่งหมดละโดยไอ้ทีมนี้เนี่ยมันจะแบ่งบุคลิกคนได้เป็นหลักๆก็สามกลุ่มคนดีกลุ่มคนดีครับนำทัพมาโดยหนุ่มสาสาลิกาลิ้นทองกระดองเคลือบโครเมียม ไอปีเตอร์
ผมรู้มาพอดีว่าบัคมันครูนหาพนักงานใหม่อยู่
คุณป้านักบิดเบือนพูดวกวน งมอ่างยกคำคมวาทกรรมบกบัน บทบังสันดานของตัวเอง
อากาศเหรอไหนบอกสิเป้าหมายสิ่งแวดล้อมกับภูมิอากาศต่างกันยังไง
นี่ไม่ต้องเอาการเมืองมาเกี่ยวทุกเรื่องก็ได้เราจะมาถกเรื่องสิ่งแวดล้อมกันตอนนี้ไม่ได้
ไม่รู้อะไรแล้วตั้งทำไม
นายกเทศบาลผู้หลงไหลในกระดองเคลือบทองคำของไอ้ปีเตอร์ ป้าแหม่มแล้วก็วัยรุ่นที่ฝากสมองไว้ที่ลูกกระโปกลูกไล่ไอ้ปีเตอร์ไม่ต้องจำมาเยอะครับเดี๋ยวแม่งก็ตาย กลุ่มคนรุ่นใหม่ใจใฝ่คุณธรรมนำทัพมาโดยซาร่าสาวสวยผู้ตรงฉินยึดมั่นในอุดมการณ์อย่างแรงกล้า
ตกลงชดเชยให้พอซันเจ้าของฟาร์มกับครอบครัวล่ะ คือเราโค่นฟาร์มเขาทั้งฟาร์ม พวกเขาก็ต้องได้ค่าชดเชยบ้างสิ
ต่อมาอ่าซาร่าซาร่าคือมันจะคล้ายซาร่าคนแรกครับแต่ว่า เธอจะมีความกล้าหาญมากกว่าก็เลยเป็น ซาร่าซาร่า นั่นแหละคิวหนุ่มเนิร์ดใฝ่คุณธรรมแต่เพิ่มเติมด้วยความรักซ่อนลึกไว้ในใจที่มีไว้ให้ซาร่า ซาร่าเฉยๆและกลุ่มสุดท้าย baby boomer ปล่อยจอยลุงชัยทรง อ่าลุงแก่ๆอ้วนๆขี้เหล้าตลกแดก งานการไม่ค่อยทำอ่ะ
นี่มันตัวอะไรกันล่ะเนี่ย
เออฉันว่าคงตั้งใจเหมือนคนเผาถ่านละมั้ง
นั่นแหละ ป้านึก ทรงข้าราชการเออระเหยเช้าชามเย็นชามเน้น เมาส์กับชาวบ้านพูดจาเต๋าตุ๋ยพูดเป็นต่อยหอยแล้วก็มักจะหามุกฝืดๆมาขัดคอชาวบ้านชาวช่อง
หรือว่าตัดออกให้สั้นลงหน่อยดีหรือเปล่าล่ะ เอาช่วงต้นออกไป ช่วงกลาง ช่วงท้ายด้วย
และคนสุดท้ายป้าเพ็ญศรีคนแก่ทรงย้ำคิดย้ำทำคลั่งศาสนาประมาณหนึ่งดีๆทั้งนั้นแต่ละตัว เรื่องราวในช่วงแรกเนี่ยก็จะไม่มีอะไรเป็นหลักเป็นแหล่งสักเท่าไหร่มันก็จะผสมปนเปไปหมดแบบมุกฝืดห้าบาทสิบบาทอย่างการที่ คนชั่ว ไว้คนดีบูลลี่คนใฝ่คุณธรรมโดยเฉพาะไอ้ไอ้เนี่ย
เราก็รู้ ว่าเธอเปราะบางแค่ไหน ถ้าเธอไม่อยาก ก็ไม่จำเป็น ยอมแพ้ไม่ใช่เรื่องน่าอาย ยอมแพ้บางทีก็ชนะ
ได้งั้น ฉันไป
นี่ หยุดนะพอแล้วคาย <laughs> อย่าทำอย่างนั้นนะ
มาเร็วเข้า ไม่ละไม่เอาดีกว่า
อ่ะขอบคุณมาก และนอกจากนี้หนังก็ยังจะแสดงเห็นถึงปัญหาเวลาที่ไอ้พวกนี้เขาทำกิจกรรมร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเชิงความคิด หรือว่าจะเป็นเจน ความคิดความอ่านของไอ้แก๊งเนี่ยครับ เวลามันทำอะไรกันสักอย่างเนี่ย มัน คือไม่ มันไม่ใช่คำว่าแย่ แต่มันไม่น่ามีชีวิตรอดกลับมาทุกๆสิ่งที่มันทำด้วยกัน อย่างง่ายๆ กิจกรรมนี้ มันเป็นเหมือนกับกิจกรรมทางบ้านพัก ก็อย่างที่บอกครับ เพื่อเสริมสร้างไมตรีอะไรต่อกัน ทางเหมือนกับผู้จัดกิจกรรมเนี่ยก็ถามว่าเนี่ยสมมุตินะว่าพวกพวกมึงเนี่ยอยู่บนเรือที่มันจะจมเนี่ยแล้วพวกมึงเนี่ยต้องเลือกว่าจะต้องทิ้งอะไรไปบ้างกับเก็บอะไรไปบ้างไอ้ทิ้งเนี่ยคงไม่ต้องบอกว่าต้องทิ้งของที่มันไม่จำเป็นส่วนที่เก็บไว้เนี่ยก็ต้องเป็นพวกของที่มันจำเป็นที่ต้องใช้เพื่อให้เรือเนี่ยมันจมช้าที่สุดแล้วในทางเดียวกันเนี่ยพวกมึงเนี่ยก็ต้องสามารถใช้ชีวิตอยู่บนเรือนั้นน่ะได้ด้วย แล้วมันก็เถียงกันน่ะ อย่างไอเนี่ย มันมันบอกว่ามันจะเอาทิชชู่ไว้เช็ดก้น แต่ว่ามันจะโยนอาหารทิ้งเพราะว่ามันบอกว่ามันกินน้ำมันก็อยู่ได้หรือว่าจะเป็นไอ้นี่ มัน มันบอกว่า มันจะเอา MacBook ไว้ แล้วเขาก็เถียงกันว่ามึงจะเอาไว้หา มึงหรอ มันคุณคุณลองฟังดูแล้วกันนะ
กระดาษทิชชู่เหมือนจะสำคัญมากๆต้องเก็บไว้เอ่ออาหารกระป๋องดูเกะกะอยู่นะเอาทิ้งไปดีไหมล่ะ
แล้วงั้นจะกินอะไรล่ะ
แค่กินน้ำผมก็อิ่มแล้วสบายมาก
คือคือเอาจริงนะไอ้พวกเนี้ยสมมุติว่าเรือมันล่มจริงๆนะครับให้กระเป๋าโดเรมอนแม่งไปอ่ะ แม่งก็ตายห่าเหมือนเดิมอยู่ดีขึ้นอยู่กับว่ามันจะช้าจะเร็วแค่นั้นแหละ
แล็ปท็อปต้องเอาไว้แน่นอน
อ๋อนายก็จะหนีบแล็ปท็อปว่ายน้ำกันสินะ
แล้วคุณลองคิดดูนะว่าปัญหาแค่นี้มันยังแก้กันไม่ได้เลยแล้วถ้าสมมติว่ามันมีฆาตกรโรคจิตทรงแบบ Assassin's Creed หลุดมาจากนอกโลกอย่างนั้นน่ะ มันมาฆ่าพวกมึงเนี่ย กูคิดว่า มันจะจัดการปัญหาได้ไหม แน่นอนอยู่แล้วไอ้ฆาตกรโรคจิตครับมันก็มาแล้วมันก็ไปวางพงวางแผนวางกับดงกับดักตรงนู้นทีตรงนี้ทีตัดการสื่อสารตัด Wi-Fi ตัดเน็ตอะไรก็ว่าไปทำให้บ้านพักตากอากาศที่จะมาเชื่อมสัมพันธ์กันเนี่ยกลายเป็นสถานที่ปิดเหมือนเป็นเขียงหมูให้ไอ้ฆาตกรนี้ไปฟันเล่นนั่นแหละและเขาก็ไล่ฆ่าเลยครับมันแบบมันมาแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยมันไม่ได้แอบอะไรด้วยซ้ำแม่งก็เดินมาดื้อๆถือไอ้สว่านนั้นน่ะแล้วก็ใส่ไอ้ไอ้หัวชินจังอ่ะเพราะว่าไอ้ปีเตอร์ครับมันเอาหัวเนี้ยมาเซอร์ไพรส์ ซึ่งผมคงไม่ต้องไปหาความ make sense อะไรจากมันหรอกอ่ะแต่เอาเป็นว่าไอ้ฆาตกรเนี่ยมันไปโด้หัวมาแล้วก็มาใส่แล้วมันก็ไล่ฆ่าเลยครับตัวแรก ลูกไล่ปีเตอร์สมองอยู่ที่กระโปก
ยอมแพ้ไม่ใช่เรื่องน่าอาย ยอมแพ้บางทีก็ชนะ
ได้งั้น ฉันไป
นี่ หยุดนะพอแล้วคาย
ลายต่อมาเป็นป้าแหม่มแฟนดอมโครเมียมคือคืนนั้นน่ะเหมือนกับว่าป้าแหม่มกับไอ้ปีเตอร์เขาแต่งตัวใส่สูทกันเหมือนกับว่าเตรียมจะไป เชื่อมสัมพันธไมตรีกันนั่นแหละแต่สุดท้ายครับป้าแหม่มโดนชักธง แล้วทีนี้ก็โกลาหลเลยครับกระจัดกระจายแบ่งได้เป็นกลุ่ม baby boomer บวกกับเด็กไฟแรงลุงพรชัยป้านึกหนุ่มเนิร์ดซาร่าซาร่าแอบอยู่ในบ้านซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยมันก็ดูจะไม่มีปัญหาอะไรมากขนาดนั้นก็อยู่กันได้ครับแต่ว่าพอถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยหนุ่มเนิร์ดกับซาร่าเนี่ยด้วยความที่เขาเป็นหนุ่มไฟแรงเขาดูหนังมาเยอะเขารู้ว่าการแอบอยู่แบบเนี้ยมันไม่ต่างอะไรกับ จอลลี่แบร์ที่นอนแก้ผ้าอยู่ในถุงขนมให้ไอ้เปรตที่ไหนมันมาแกะแล้วก็เคี้ยวสนุกเคี้ยวอร่อยแบบดื้อๆอย่างนั้นน่ะเขาก็เลยวางแผนว่าเราต้องออกไปจากที่แห่งนี้โดยการไปเอากุญแจรถในบ้านพักของไอ้ปีเตอร์ซึ่งแน่นอนอย่างที่บอกว่า Baby Boomer เนี่ยอันนี้ not all นะครับ มักจะไม่ชอบความเปลี่ยนแปลงและก็ความเสี่ยง ก็ไม่ไปแต่ว่าด้วยความที่ไฟอะครับมันแรงมากแผดเผาอะซาร่าซาร่าก็วิ่งไปหากุญแจส่วนหนุ่มเนิร์ดเนี่ยก็ อันนี้ก็ไฟแผดเผาเหมือนกันแต่ว่าเป็นไฟความรักที่มัน จุนั่นแหละก็ออกไปตามหาซาร่าส่วนอีกกลุ่มนึงเนี่ยซาร่าสาวสวยตรงฉินหนีไปกับไอ้ปีเตอร์คนอวดดีเห็นแก่ตัวเชี่ยหน้าฮีไอ้สัตว์ชิบหายตายหงดาวทองช้างเย็ดซึ่งเขาก็ลอยแพไปมันก็มันก็ดูโอเคนะครับมันเหมือนกับว่ามันจะรอดแล้วเพราะว่าไอ้ฆาตกรเนี่ยมันก็เหมือนกับมันปล่อยจอยแล้วอะเพราะว่ามันยืนดูครับ ให้มันลอยไป แต่ปรากฏว่า มันขึ้นชื่อครับว่ามันมันชื่อว่าปีเตอร์ มันต้องไม่ธรรมดาไม่เหมือนมนุษย์ปกติสุขอยู่แล้ว มัน มันถีบซาร่าตกแพเว้ย เพราะว่าซาร่าอย่างที่บอกครับว่าเธอเป็นสาวตรงฉินใจใฝ่คุณธรรมเธอพยายามจะตรวจสอบโปรเจกต์ของไอ้ปีเตอร์ที่มันโม้ไว้อะแล้วไอ้ปีเตอร์มันยอมไม่ได้มันเสียหน้าไม่ได้มันต้องหล่อที่ ผมก็ไม่เข้าใจความคิดแม่งหรอกมันก็เลยถีบซาร่าตกแพแล้วคือความน่าสนใจเนี่ยคือแพครับมันไม่ใช่แพที่มันดีโดอะไรมันเป็นแพขวดเหมือนสมัยงานวิทยาศาสตร์โรงเรียนมัธยมอ่ะคือคือพอมึงถีบเขาลงไปแล้วอ่ะแพมันก็ไม่สมดุลไงมันก็เอียงสุดท้ายมึงก็ตกไปด้วย ไอ้ควาย แล้วสุดท้ายมึงก็ต้องกลับไปเผชิญความชิบหายกันต่อโอ้ สุดยอดมึงเนี่ยสมแล้วกับปีเตอร์ แล้วทีนี้พี่เนิร์ดครับที่ออกมาตามหาซาร่าเนี่ยเขาก็เจอกันแล้วก็พากันกลับไปที่บ้าน ส่วนสาวซาร่าซาร่าที่ออกไปหากุญแจเนี่ยก็เจอแต่สุดท้ายครับไอ้ฆาตกรอ่ะมันรู้มันก็เลยไประเบิดรถโชว์ครับถามว่ามันระเบิดด้วยอะไรเนี่ย คือ
เดี๋ยวแน่นมาก เอาดอกไม้ไฟมาแถมยังวางกองทัพกระเป๋าฉันไว้อีกเนี่ย
อ๋อเออเออนั่นของผมเองละผมกะจะเอาไว้ทำเซอร์ไพรส์
แล้วเอามาทำไมล่ะ
เซอร์ไพรส์
คือพูดง่ายๆว่า ไอ้ฆาตกรมันแค่เอาไฟแช็กไปจุดประทัดที่มึงเอามา แล้วรถก็ระเบิด นั่นแหละตัดภาพไปหาไอ้ปีเตอร์อ่าปีเตอร์เนี่ยไปกับป้าเพ็ญศรี ด้วยคือมันไม่ได้ไปด้วยกันหรอกแต่ว่าเขาไปเจอกันแบบดื้อๆพอดีแล้วปรากฏว่ากูเห็นแผลที่ไอ้หัวไอ้ปีเตอร์ป่ะนั่นแหละมันไปติดกับดักเหมือนกับเป็นเส้นเอ็นมั้งที่ฆาตกรมันขึงไว้อะแล้วมันก็วิ่งไปชนแล้วมันก็เลยเป็นแผลแบบ อันเนี้ยคือผมไม่สามารถดูได้เลยว่าแบบมันต้องจิกตีนน่ะมันมันเห็นหนังหัวกะโหลกเลยอะแล้วเขาก็เย็บอะมันคือมันเย็บเหมือนไม่เย็บอะมันเย็บไปทีเดียวอะอ่ะสุดท้ายครับเขาก็หนีกันมา แล้วแน่นอนว่าใครไปกับไอ้ปีเตอร์เนี่ย ก็ ก็พอจะรู้ได้ คุณดูคุณดูมาทำกับคนแก่ คนแก่ที่เพิ่งเย็บแผลให้มึงอะ มึงนี่มัน ไอปีเตอร์มึงด่ามันดิ มึงนี่มันเหี้ยจริงเลยสัตว์ แต่แต่ความน่าหงุดหงิดคือทุกครั้งเนี่ยมันก็จะรอดไปตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเนี่ยแม่งไม่มีจริงหรอก เขาก็ขับมอไซค์ไป มันก็ขับไปไกลอยู่ครับ คือไอ้ฆาตกรเรื่องนี้มันเป็นฆาตกรแบบ มนุษย์เว้ย คือมันไม่ได้ เก่งเวอร์วังอะไรเหมือนกับไอ้ไอ้พวกฆาตกรเจสันอะไรอย่างนั้นเนี่ยเหมือนว่าจะเป็นไอ้พวกบาลองเซกาเซดาบูธก็ได้ มันไม่ใช่แบบนั้น มันเป็นคนธรรมดานี่แหละ คือมันขี่มอไซค์หนีมันก็ตามไม่ได้แล้วถูกปะ แล้วคุณคิดว่าเหตุผลอะไรที่ ที่มันจะ มันจะไปได้ไม่ถึงไหน ใช่ มันก็ มัน มันหลอนน่ะ สุดท้ายก็ขับรถตกแม่น้ำ ซึ่งมันยังไม่ตายหรอก มันยังไม่ถึงเวลาตายครับ มันต้อง มันต้องตายอนาถกว่านี้ ตัดภาพกลับมาที่บ้าน ตอนนี้ก็จะเป็นแก๊งใหญ่แล้ว ก็จะมีเอ่อลุงชัยป้านึก แล้วก็ซาร่า ซาร่า ซาร่า หนุ่มเนิร์ด ห้าคน แล้วมันก็จะเข้าอีหลอบเดิม แก๊งเอ่อบูมเมอร์เนี่ยไม่อยากย้าย แต่ด้วยความที่ตอนแรกอ่ะ มันคือสองสองไง ไฟกับกับน้ำมันชนกันแล้วมันก็แป้งไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ทีเนี้ยพอมันมีไฟขึ้นมาอีกดวงนึงเนี่ย แล้วเป็นไฟที่แรงด้วย เขาก็เลยเกลี้ยกล่อมกันว่า ในฐานะของอ่าเสียงส่วนใหญ่สามต่อสองฉันขอเสนอว่าเราจะต้องหนีออกจากเกาะแห่งนี้ โดยการใช้สลิงที่อยู่ตรงแม่น้ำเราจะไปกันในอีกห้านาที ซึ่งอ่าป้านึกเนี่ย เด็กคือคุณนึกถึงแบบคุณป้าคุณยายครับ เขาไม่ได้อยากไปไหนอยู่แล้วถูกป่ะเขาก็ไม่ยอมไปแต่ว่าลุงชัยอย่างที่บอกเป็นลุงตลกแดกประมาณนึง แต่ว่าลุงพวกเนี้ยมันไม่เชิงแย่นะ แต่ว่าเขาจะเป็นคนแบบว่าใครชวนไปไหนก็ไปใครให้อะไรกูก็กินน่ะประมาณนั้น ก็เลยเกลี้ยกล่อมกันสุดท้ายทั้งคู่ก็ยอมไป ก็ไปกันครับ ผ่านป่าผ่านกับดงกับดักอะไรก็ แต่ แน่นอนไอ้ฆาตกรมันมาเว้ยตอนทีนี้กระจัดกระจายกันอีกรอบ สาวเอ่อซาร่าซาร่าติดกับแต่ว่าหนีมาได้ ส่วนซาร่ากับหนุ่มเนิร์ดก็ยังเชื่อมั่นในอุดมการณ์วิ่งไปถึงสลิง แล้วก็โหนข้ามแม่น้ำซึ่งมันก็ดูจะไม่มีอะไรแล้ว เพราะว่าไอ้ฆาตกรเนี่ยมันก็ไปไล่คนอื่นแล้วอะ แต่ปรากฏว่า ไอ้ตรงที่มัน landing อะครับ ฆาตกรเนี่ยมันเอาไม้ไปเสียบไว้ แน่นอน ด้วยความรักอันบริสุทธิ์ของหนุ่มเนิร์ด เขายอมพลีชีพ หันหลัง แทนซาร่า ซึ่งการตายของพี่เนิร์ดเนี่ยมันก็ทำให้ซาร่ารู้สึกผิดมากๆ การยึดมั่นถือมั่นในความคิดความเชื่อของตัวเองมากเกินไป มันก็มีดาบสองคมเหมือนกัน แต่คุณอย่าไปถือเป็นคติประจำจงประจำใจอะไรนะ มันไม่ make sense ตั้งแต่ไอ้โรงแรมอาหารนี้มันไม่มียงมียามันด้วยซ้ำนะ อ่ะ ตัดภาพไปที่ป้านึกกับลุงชัย คืออย่างที่บอกครับ คนแก่เนี่ยเขาไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง สุดท้ายเขาก็กลับไปหลบที่บ้านเหมือนเดิม safe zone จะเป็นยังไงก็เป็นกัน แต่ว่าขออยู่ในจุดที่เรารู้สึกปลอดภัยในปัจจุบันก็พอ
อันเน
แล้วฆาตกรมันก็บุกมา ถึงแม้ว่าจะเป็นคนแก่ ปล่อยจอย งานไม่เอาวันๆเอาแต่โม้เจ็ดม้า แต่ถึงเวลาแล้วเนี่ย เขาก็สู้เหมือนกันครับ ด้วยประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมามากกว่าคนหนุ่มสาวเนี่ย แน่นอนว่าเขาต้องมีอะไรบางอย่าง คุณป้ากับลุงชัยยืนหยัดต่อสู้กันแม่งแบบดื้อๆอย่างนั้นแหละ เรียกว่าหยิบหาอะไรได้ไม่ก็เอาไปสู้กันน่ะ
ไม่เป็นไรเอวาคราวนี้มันเสร็จแล้วแน่
และสุดท้าย ชนะ <laughs> คือสาวซาร่าซาร่าเนี่ย แกวิ่งมาแล้วก็ backswing หัวฆาตกรไปล่วงตายห่า แล้วตัดภาพกลับไปที่ซาร่า อย่างที่บอกครับว่าเธอกำลังเศร้าแล้วก็self-doubt กับตัวเองอยู่ แต่จู่ๆเนี่ย มันมีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นมา ก็เลยโทรแจ้งตำรวจ แล้วรถตำรวจก็มา ทุกอย่างเหมือนจะดีจบได้ อืม มี อ่าป้าแหม่มกับไอ้สมองกระโปกตายไปก็อาจจะไม่ต้องน่าเสียใจมากขนาดนั้นหรอกมั้ง ซาร่าเธอก็วิ่งไปหารถพยาบาล แต่ปรากฏว่าแน่นอนครับ ตัวเอกของเรายังอยู่ ไอ้ปีเตอร์ มันคือทั้งๆที่ทุกอย่างมันจะจบอยู่แล้วอะไม่ได้มั้ง คือเดี๋ยวมันไม่เข้าคอนเซปต์ไง คอนเซปต์ของไอ้คนที่ชื่อปีเตอร์ก็คือ อ่า ว่าไงบอกเขาไปดิ โง่ชิบหายเกินเยียวยาและตายอย่างหมา สมภาคภูมิ สองชั่วโมงมึงคิดได้แค่นี้เหรอ แล้วมึงทำไมไอ้ชิบหายมึงเก่งยังไงมึงดิเฮ้ยไอ้ปีเตอร์ครับ มันพยายามจะฆ่าซาร่า ด้วยเหตุผลเดิมก็คือซาร่าไปเปิดโปงโปรเจกต์ห้างอะไรของมันนั่นแหละ แล้วมันก็เลยเสียหน้า มันก็เลยต้องฆ่าเธอ ซึ่ง อ่า คุณดูสภาพสองคนเนี้ยสู้กันน่ะ ผมคงไม่ต้องบอกว่าใครมันจะตายอ่ะ คือ คือต่อให้มึงไม่ต้องเป็นแผลตรงหัวนะ กูแถมดาบโซโลสามอันให้มึงอ่ะ มึงก็สู้ใครเขาไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ แล้วนี่ จุดอ่อนมึงกลางหัว โดดเด่นเป็นสง่าขนาดนั้นชิบหาย สุดท้ายครับ ซาร่าก็เลยดึงหนังหัวมานะ ซึ่งฉากนี้ก็ เฮ้ยขนลุก ดึงแบบเห็นกะโหลกเลยอะสุดท้ายครับ ไอ้ปีเตอร์ ตายห่า จบ ความเห็นที่ต่างกันสามารถอยู่ร่วมกันได้ แต่ผลลัพธ์ก็จะต่างกันออกไป บางสิ่งบางอย่างไม่สามารถพูดได้ว่ามันถูกหรือผิด ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยทั้งที่ควบคุมได้และก็ควบคุมไม่ได้ และบางทีคำพูดที่ว่าความสามัคคีคือพลังก็จะเป็นดาบสองคมก็ได้ หรือจะเป็นความเชื่ออุดมการณ์ที่แน่วแน่ เถตรงและมุ่งมั่น บางครั้งก็อาจจะไม่ work ก็ได้ หรือแม้จะเป็นความคิดที่ดูขี้ขลาด ไร้แผนการ ไร้ความรอบคอบ สู้แม่งแบบดื้อๆ บางครั้งมันก็ได้ผลขึ้นมาอย่างน่าใจหาย สุดท้ายครับ เราสามารถอยู่ร่วมกันได้ ถึงแม้ว่าความเห็นจะต่างกัน นิสัยจะต่างกัน สันดานจะต่างกัน อุดมการณ์จะต่างกัน แต่ยกเว้นคนเชี่ย โดยเฉพาะไอ้ปีเตอร์แม่งอยู่กับใครไม่ได้หรอกไอ้สัตว์นรก ใช่ไอ้สัตว์ชิบหายใต้หงดอกช่องช้างเย็ด The Conference หกเต็มสิบครับ